นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมแม่นากพระโขนงเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะอยู่จาก Channel Point of View ค่ะ พูดถึงแม่นากพระโขนงเนี่ยนะคะ เอาจริงๆ แทบจะไม่ต้องเกริ่นอะไรเลย เพราะแทบทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยเห็นวิวใส่ชุดไทยอุ้มเด็กอยู่สักคนนึง แล้วก็มีมะนาวอยู่ในมือเนี่ย ทุกคนน่าจะพูดตรงกันได้หมดเลยว่า โอ้โห นี่เราจะต้องมาพูดกันเรื่องของแม่นากพระโขนงแน่ๆ แต่สำหรับประเด็นที่ว่าแล้วแม่นากพระโขนงเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า อันนี้เชื่อว่าคนจะตอบกันหลากหลายมากค่ะ บางคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของหนัง มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ส่วนบางคนก็จะบอกว่าเคยได้ยินได้ฟังได้อ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาว่าเขามีตัวตนจริงมีทายาทมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วสรุปแม่นากพระโขนงมีตัวตนจริงไหมหรือมีใครพูดอะไรถึงแม่นากพระโขนงบ้างแตกต่างจากที่เรารู้กันยังไง วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เรื่องราวของแม่นากพระโขนงเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เขาเชื่อกันว่าเกิดในสมัยรัชกาลที่สามค่ะซึ่งเล่าย่อๆแบบที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ยนะก็คือมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อมากกับนาคเนี่ยนะคะอาศัยกันอยู่แถวพระโขนงแล้วก็รักกันมากๆค่ะแต่วันหนึ่งเนี่ยนะคะพี่มากเกิดถูกเกณฑ์ทหารในขณะที่แม่นากเนี่ยกำลังท้องอยู่ระหว่างที่นั่งรอสามีทุกวันท้องของแม่นากก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมจนถึงวันหนึ่งแม่นากเนี่ยต้องคลอดลูกค่ะประเด็นก็คือตอนนั้นน่ะเด็กไม่ยอมกลับหัวซึ่งทางการแพทย์เนี่ยนะคะเด็กที่ไม่เอาหัวออกเด็กที่พยายามจะเอาขาออกเนี่ยเป็นท่าคลอดที่ยากมากทุกวันนี้หมอยังกลัวกันเลยค่ะแล้วนึกสภาพสมัยรัชกาลที่สามนะคะแม่นากก็คลอดลูกคลอดไม่ออกสักทีหมอตำแยพยายามจะช่วยไงก็ช่วยไม่สำเร็จสุดท้ายแม่นากเนี่ยนะคะก็เลยตายในขณะที่คลอดลูกค่ะพอนางนากตายเนี่ยนะคะชาวบ้านก็เอาศพของนางนากเนี่ยไปฝังไว้ที่ป่าช้าหลังวัดมหาบุตรค่ะว่ากันว่าฝังอยู่ระหว่างต้นตะเคียนคู่ซะด้วยด้วยความที่นางนากเนี่ยนะคะเป็นผีตายโหงแล้วก็ยังเป็นห่วงสามีมากๆก่อนตายดังนั้นพอตายไปเนี่ยนะคะวิญญาณของนางก็มานั่งรอสามีที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะแล้วก็หลอนถึงขั้นว่าชาวบ้านชาวช่องนี่แทบจะไม่กล้าผ่านไปแถวนั้นเลยนะคะเวลาผ่านไปนี่นะคะถึงเวลาที่พ่อมากเนี่ยจะกลับจากการเกณฑ์ทหารกลับมาถึงเป็นเวลาแบบเข้าใต้เข้าไฟพอดีคือกำลังแบบว่าโพลเพลโพลเพลตอนจะกลางคืนก็ไม่กลางคืนกลางวันก็ไม่กลางวันนะคะกลับมาถึงก็เจอนางนากอาศัยอยู่ในบ้านตามปกติกับลูกที่เพิ่งจะเกิดมานะคะก็เลยอ่ะอยู่กับเมียตัวเองไปอย่างมีความสุขแต่ชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายเนี่ยก็พยายามจะมาเตือนพ่อมากค่ะบอกว่านี่ที่อาศัยอยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่เมียนะเมียตายไปแล้วพูดเท่าไหร่พ่อมากก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าก็เห็นเมียอยู่ตัวเป็นๆลูกก็เล่นกันอยู่ทุกวันในขณะที่นางนากก็ไปตามไล่หลอกหลอนชาวบ้านเพื่อไม่ให้กล้าเข้ามายุ่งไม่ให้มาบอกสามีตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้วจนวันหนึ่งนี่นะคะเรื่องมาโป๊ะแตกตอนที่นางนากกำลังทำกับข้าวอยู่บนบ้านซึ่งเป็นบ้านใต้ถุนสูงแบบไทยสมัยก่อนนะบังเอิญว่านางเนี่ยทำมะนาวเนี่ยนะคะกลิ้งตกกุ๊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 กลงมาที่ใต้ถุนบ้านแล้วนางก็หันซ้ายหันขวาอ่ะพ่อมากไม่อยู่ก็เลยเอื้อมมือของตัวเองเนี่ยนะคะลงมาเก็บมะนาวด้านล่างค่ะก็คือมือเนี่ยยืดยาวไปเลยนะปรากฏว่าพ่อมากเห็นพอดีนะคะเพราะว่าอยู่ใต้ถุนก็เลยตกใจว่าอ้าวที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเตือนกันว่าเมียเราเป็นผีนี่เป็นจริงด้วยนี่นาทำยังไงดี พ่อมากก็วางแผนแล้วว่าจะต้องหนีแต่ถ้าหนีตรงๆเนี่ยแม่นาคตามแน่ๆก็เลยใช้วิธีว่าไปเจาะตุ่มเอาไว้นะคะให้เป็นรูหลังจากนั้นก็รองน้ำไว้ให้เต็มพอเวลากลางคืนเนี่ยนะคะก็บอกแม่นาคว่าปวดฉี่เดี๋ยวขอลงไปฉี่ใต้บ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเปิดไอ้รูที่ตัวเองเจาะตุ่มไว้ค่ะตุ่มมันก็มีน้ำไหลออกมาจ๊อกจ๊อกจ๊อกเสียงเหมือนผู้ชายฉี่นะคะแล้วพ่อมากก็หนีไปค่ะซึ่งเอาจริงๆแอบงงนิดนึงนะตั้งแต่เด็กแล้วว่าหนีผีทำไมหนีตอนกลางคืนทำไมไม่หนีตอนกลางวันน่าจะหนีง่ายกว่านะแต่ใดๆก็ตามพ่อมากก็หนีไปละในขณะที่นางนาคก็นั่งอยู่บนบ้านแล้วก็สงสัยว่าทำไมไปฉี่นานจังไม่เสร็จสักทีลงมาก็เจอตุ่มเจาะรูก็เลยรู้ว่าสามีตัวเองเนี่ยหนีไปแล้วนะคะทำให้ผีนางนาคเนี่ยตัดสินใจออกตามหาสามีค่ะพ่อมากนี่ก็คือถึงขั้นต้องหนีเข้าดงหนาดเพราะว่าผีไทยเนี่ยจะกลัวใบหนาดกันนะคะแล้วพอออกจากใบหนาดไปก็ไปหนีเข้าวัดเข้าอะไรต่อฝ่ายนางนาคนี่ก็ตามไม่ลดละนะคะก็หลอกชาวบ้านกันจนหัวโกรนกันไปทั้งบางอ่ะสุดท้ายนะคะก็เลยต้องมีคนไปเชิญหมอผีมาค่ะเขาก็บอกว่าที่ผีนางนาคเฮี้ยนเป็นพิเศษเนี่ยนะเพราะว่าไปฝังผีตายโหงไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่เสร็จแล้วหมอผีก็ทำพิธีอะไรต่างๆจับนางนาคใส่หม้อถ่วงน้ำลงไปได้สำเร็จค่ะปรากฏว่ามีตายายคู่หนึ่งเนี่ยนะคะเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่แล้วก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวค่ะในขณะที่ไปจับปลาทอดแหเนี่ยก็ได้หม้อที่สะกดนางนาคขึ้นมานะคะก็เลยไปเปิดฝานางนาคก็เลยออกมาอีกรอบมาอาละวาดอีกรอบสุดท้ายก็เลยต้องไปเชิญสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ยมาปราบผีนางนาคค่ะสมเด็จโตเนี่ยนะคะก็เลยทำการขุดผีนางนาคขึ้นมาทำพิธีสะกดวิญญาณอะไรเสร็จแล้วก็เจาะเอากะโหลกของนางนาคเนี่ยนะคะมาเขียนโยงเขียนยันแล้วก็เอากะโหลกนี้เนี่ยนะคะมาทำเป็นปั้นเหน่งคาดไว้ติดตัวค่ะปั้นเหน่งหมายถึงหัวเข็มขัดสมัยก่อนนะนะที่เขาไว้ใส่ใส่มัดๆกันเรื่องราวการหลอนของนางนาคก็เลยจบตรงนี้ปั้นเหน่งเนี่ยก็ตกทอดกันมามือต่อมือต่อมือส่วนตำนานของนางนาคนี่ก็กลายเป็นเรื่องที่ Talk of the Town มีคนเล่าต่อๆกันไปทั่วกรุงเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของแม่นาคที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วนางนาคเนี่ยมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์หรือเปล่านะคะเชื่อว่าฟังแบบนี้หลายคนอาจจะตอบว่ามีค่ะเพราะว่าเคยเห็นงานเขียนชิ้นหนึ่งที่เขียนเป็นแบบเชิงประวัติศาสตร์เลยบอกว่าเฉลยนะว่าแม่นาคพระโขนงมีตัวตนอยู่จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นเมียของพี่มากในนั้นก็จะบอกเลยว่าแม่นาคพระโขนงเนี่ยเป็นลูกสาวของขุนศรีอาศัยอยู่ปากคลองพระโขนงนะซึ่งในนั้นก็จะเขียนเรียกแม่นาคว่าอำแดงนาคด้วยนะคะไม่ได้เรียกว่าแม่นาคธรรมดาเรื่องราวนี้ก็จะคล้ายๆกับเรื่องแม่นาคพระโขนงที่เราได้ยินกันเลยแต่ว่ามีจุดแตกต่างก็คือสามีของแม่นาคเนี่ยไม่ใช่พี่มากค่ะแต่เป็นนายชุ่มนะซึ่งนายชุ่มเนี่ยมีที่มาที่ไปด้วยนะเขาบอกว่าเป็นคนเล่นโขนนะคะตัวทศกัณฐ์อยู่ในคณะโขนของพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์สมนตรีค่ะตอนที่แม่นาคตั้งท้องแล้วคลอดลูกตายเนี่ยนายชุ่มอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนค่ะก็เอาศพแม่นาคเนี่ยไปฝังไว้ที่วัดมหาบุตรซึ่งวัดมหาบุตรนี้เนี่ยนะคะได้ชื่อมาเพราะว่าคนสร้างวัดเนี่ยชื่อว่าบุตรแล้วก็เป็นมหาค่ะก็คือพระศรีสมโพธิวัดสุวรรณนะคะชื่อก่อนที่จะบวชเนี่ยชื่อว่าบุตรค่ะทีนี้ด้วยความที่บ้านนี้ค่อนข้างจะมีฐานะแล้วแม่นาคกับนายชุ่มเนี่ยมีลูกกันหลายคนนะคะ ลูกๆก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแม่นาคตายไปเดี๋ยวพ่อชุ่มเนี่ยจะไปมีเมียใหม่แล้วสมบัติก็จะไปตกเป็นของเมียใหม่ของลูกใหม่นะดังนั้นก็เลยสร้างเรื่องแม่นาคเนี่ยขึ้นมาหลอกคนนะคะหลอกพ่อชุ่มด้วยจะได้ไม่กล้ามีเมียใหม่นั่นเองค่ะแบบใครลอยเรือผ่านมาก็เอาหินเนี่ยไปเขวี้ยงใส่เขาแล้วก็หลอกตั้งเรื่องแม่นาคขึ้นมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คนได้ยินกันแล้วก็บอกว่านี่ไงอันนี้คือเรื่องแม่นาคของจริงนะคำถามคือแล้วเรื่องนี้เชื่อได้จริงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมาจากหนังสือชื่อว่าสยามประเทศค่ะที่คนเขียนก็คือคุณก.ศ.ร.กุหลาบนะคะในฉบับเดือนมีนาคมรศหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะหรือว่าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสองนั่นเองค่ะซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยคุณก.ศ.ร.กุหลาบเขาก็เล่าไว้นะบอกว่าพระศรีสมโพธิบุตรคนที่เป็นคนสร้างวัดมหาบุตรเนี่ยได้เล่าให้กับสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสฟังนะคะแล้วสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยนะคะก็เป็นพระผู้ใหญ่ที่คอยดูเรื่องการบวชเรื่องอะไรคอยสั่งสอนหนังสือให้กับก.ศ.ร.กุหลาบเองค่ะดังนั้นก.ศ.ร.กุหลาบนะคะก็เลยน่าจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนางนาคเนี่ยมาจากตอนบวชนี่แหละแล้วเวลาก็ fast forward ไปจากที่บวชตอนหนุ่มๆเนี่ยนะคะมาจนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมีคนที่ใช้นามแฝงว่าผู้รับสยามประเภทแต่เดิมเนี่ยเขียนโครงมาถามประมาณว่าเรื่องราวของผีนางนาคพระโขนงที่เขาว่าเฮี้ยนเนี่ยเรื่องราวจริงๆเป็นไงกันแน่นะดังนั้นนายก.ศ.ร.กุหลาบนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียนลงในหนังสือสยามประเภทแล้วก็ถือเป็นคนแรกที่บันทึกเรื่องราวของนางนาคพระโขนงเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรแบบจริงจังในประเทศไทยนั่นเองค่ะแต่ประเด็นก็คือก่อนที่เราจะเชื่อเรื่องนี้เราต้องมาเอะประวัติที่มาที่ไปของสิ่งนี้ก่อนว่าตอนที่ก.ศ.ร.กุหลาบไปบวชแล้วก็ได้ยินเรื่องนางนาคเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นเณรค่ะอายุสิบสามเท่านั้นนะแต่กว่าจะ fast forward มาเขียนหนังสือสยามประเภทเนี่ยก็อายุแบบห้าสิบกว่าๆไปละระหว่างที่บันทึกเนี่ยเรื่องราวมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปแล้วเพราะว่าได้ยินได้ฟังมาแบบ สามสิบสี่สิบ ปีไม่เคยจดแล้วถ้าสมมติว่าเอาเรื่องนางนาคที่ก.ศ.ร.กุหลาบเขียนเนี่ยมาเทียบกับประวัติศาสตร์มาเทียบกับตำนานก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีหลายจุดเลยนะที่มันไม่ตรงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อของพี่มากกับพ่อชุ่มเรื่องของว่าตอนคลอดลูกพ่อไม่อยู่ไปจนกระทั่งถึงเรื่องในประวัติศาสตร์อย่างเช่นเรื่องของวัดมหาบุตรนะคะที่ก.ศ.ร.กุหลาบนี่เขียนประวัติวัดมหาบุตรว่าคนสร้างเนี่ยคือมหาบุตรแล้วก็มาเล่าให้สมเด็จกรมพระฟังแล้วสมเด็จกรมพระก็เล่าให้ตัวเองฟังต่อเนี่ยแต่ตามประวัติวัดมหาบุตรบอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงได้ห้าปีชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่าวัดสามบุตรเพราะว่ามีลูกชายสามคนของใครก็ไม่รู้เป็นคนสร้างก็เลยชื่อว่าวัดสามบุตรไม่ใช่แบบมหาบุตรอะไรในสมัยรสองรสามมาสร้างเลยแถมเรื่องของแม่นาคเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่บอกกันว่าเกิดในสมัยประมาณรัชกาลที่สามถึงอาจจะต้นแบบรัชกาลที่สี่นะคะแต่ตอนก.ศ.ร.กุหลาบมาเขียนเรื่องนี้เข้าไปรัชกาลที่ห้าแล้วค่ะเวลาห่างกันค่อนข้างเยอะเรื่องอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าจะอะไรยังไงและที่สำคัญนะคะชื่อของก.ศ.ร.กุหลาบเนี่ยใครที่ศึกษาประวัติวรรณกรรมไทยอ่ะจะคุ้นชื่อมากเพราะว่าเคยมีประเด็นมาก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นเคสหนึ่งก็คือเคสที่เขาเขียนถึงประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าพระปิ่นเกตมีพระโอรสชื่อว่าจุลปิ่นเกตแต่พระองค์เนี่ยไม่เก่งเลยนะก็เลยต้องเสียกรุงสุโขทัยให้กับกรุงศรีอยุธยาเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนะคะเพราะว่ารัชกาลที่ห้าไม่พอพระทัยค่ะเนื่องจากเล่าประวัติศาสตร์มั่วๆซั่วๆนะคะคือเอาชื่อของพระองค์เนี่ยไปล้อปิ่นเกตก็คือเหมือนเครื่องประดับหัวเครื่องประดับหัวคืออะไรมงกุฎมงกุฎก็พระจอมเกล้าอย่างเงี้ยแล้วก็ ลูกชื่อจุลปิ่นเกตก็จุลจอมเกล้าอ่ะแล้วยังเอาไปล้ออีกว่าเป็นกษัตริย์ที่ไม่ปรีชาสามารถทำให้เสียบ้านเสียเมืองทำให้ตอนถูกสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยนะคะถึงขั้นที่นายก.ศ.ร.กุหลาบเนี่ยถูกส่งไปอยู่โรงพยาบาลด้านจิตเวชเลยอะอย่างไรก็ตามนะคะงานเขียนเนี่ยก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะว่าที่ไปตีความว่าจงใจล้อเลียนเนี่ยสรุปใช่หรือเปล่านักวิชาการบางส่วนก็บอกว่าจริงๆแล้วครับว่าพระปิ่นเกตเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องอื่นๆอีกด้วยนะอาจจะหมายถึงกษัตริย์โดยทั่วไปที่สวมมงกุฎไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าและยังไม่พอนะเรื่องที่นายก.ศ.ร.กุหลาบอ้างว่าสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสเคยเป็นพระอุปัชฌาย์เคยดูแลตอนบวชอะไรพอไปถามคนที่บวชระยะเวลาใกล้เคียงกันเขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนะไม่เห็นน่าจะมีอะไรแบบนี้เลยแอบอ้างหรือเปล่าแล้วนี่ยังไม่นับเรื่องประวัติศาสตร์อีกหลายๆเรื่องนะคะที่นายก.ศ.ร.กุหลาบก็เล่ามาแล้วก็ไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ที่อื่นเลยแต่บอกว่าเขาเนี่ยไปได้พงศาวดารฉบับพิเศษมาชื่อว่าฉบับเจ้าแม่วัดดุสิตอะไรเงี้ยไปค้นเจอในตู้พระไตรปิฎกที่นี่เขามีฉบับนี้อยู่คนเดียวแล้วก็เอามาเขียนเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะดังนั้นชื่อของก.ศ.ร.กุหลาบเนี่ยก็เลยเป็นชื่อที่คนในวงวิชาการก็จะไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นที่มาที่ไปของคำศัพท์คำนึงด้วยคือคำว่ากุค่ะกุที่แปลว่าโกหกนั่นน่ะคือมันจะมีคำศัพท์ไทยหลายๆคำที่เกิดจากชื่อคนใช่ไหมเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วชื่อคนที่กลายเป็นคำด่าหนึ่งในนั้นก็คือก.ศ.ร.กุหลาบก็เป็นที่มาของคำว่ากุเหมือนกันค่ะดังนั้นเรื่องของแม่นากพระโขนงในเวอร์ชันของก.ศ.ร.กุหลาบนั้นจะเชื่อได้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะส่วนถ้าถามว่าแล้วจากแหล่งอื่นล่ะนางนากพระโขนงมีตัวตนจริงไหมมีใครเล่าถึงเอาไว้อีกถ้าเอาหลักฐานในยุคสมัยนู้นไม่นับปัจจุบันนี้นะที่เอามาทำละครละครอะไรกันแหลกลานแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนที่ก.ศ.ร.กุหลาบจะเขียนถึงนางนาคเนี่ยนะคะประมาณยี่สิบสองปีมีคนเขียนถึงนางนาคเหมือนกันค่ะนั่นก็คือหนังสือของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลค่ะที่เป็นพระธิดาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะเขียนในหนังสือชีวิตและงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพตอนนั้นเนี่ยท่านก็เล่าไว้ว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วยนะสมัยที่ยังเป็นทหารหนุ่มๆเป็นทหารรักษาวังหลวงเนี่ยท่านกับเจ้าพี่เจ้าน้องเนี่ยเคยทำเหมือนแบบสอบถามกันอะคือลองไปถามคนที่ผ่านประตูวังนะคะว่ารู้จักใครคืออยากรู้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยใครดังก็ถามว่าสี่ชื่อนี้ชาวบ้านชาวช่องรู้จักใครบ้างชื่อที่หนึ่งก็คือท่านขรัวโตนะคะสมเด็จพุฒาจารย์วัดระฆังท่านที่สองก็คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งคนที่สามเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็นใครจำไม่ได้ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ใช้คำว่านางนาคนะเขาใช้คำว่าอีนากพระโขนงค่ะปรากฏว่าชื่อที่มาแรงแซงโค้งที่สุดเนี่ยก็คืออีนากพระโขนงนะคะที่คนในกรุงเทพตอนนั้นนะรู้จักกันมากที่สุดในฐานะผีตายทั้งกลมออกอาละวาดหลอกชาวบ้านไปมาบางคนก็เล่าว่าเคยเห็นนางนาคเนี่ยห้อยหัวลงมาจากต้นโพต้นไทรลงมาหลอกคนขนาดพระสงฆ์ในวัดบางที่เนี่ยยังต้องมานอนรวมตัวกันเพราะกลัวนางนาคจะมาหลอกเลยจนถึงขนาดที่ว่าขรัวโตต้องมาปราบผีนางนาคนะคะคนสมัยนั้นเขาก็เล่ากันประมาณนี้ต้องบอกว่าเรื่องห้อยหัวลงมาจากต้นโพเนี่ยไม่ได้ห้อยลงมาจากเพดานนะคะที่ห้อยลงมาจากเพดานที่แบบยืนกลับหัวเนี่ยอันนี้เวอร์ชันแรกเป็นหนังนะคะในปี สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่พี่ทรายเจริญปุระเล่นนะก่อนหน้านั้นไม่มีนะคะซึ่งได้อิงจากพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยก็คือนางนาคก็เป็นผู้หญิงชื่อว่านาคบ้านอยู่พระโขนงแล้วที่เหลือก็เล่าตรงกับตำนานทั่วไปค่ะไม่ได้มีอะไร advance เหมือนกับของก.ศ.ร.กุหลาบนะคะส่วนหลักฐานอื่นๆที่มีพูดถึงนางนาคแบบเก่าๆเนี่ยก็จะมีเสภาขุนช้างขุนแผนแต่ไม่ใช่เวอร์ชั่นหลวงที่เราเรียนเรียนกันนะจะเป็นเวอร์ชั่นของครูแจ้งนะคะครูแจ้งเนี่ยเป็นครูเสภาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะเขียนถึงนางนาคเอาไว้ตอนที่สร้อยฟ้าทำเสน่ห์ค่ะคือถ้าเป็นเวอร์ชั่นหลวงที่เรารู้กันก็อ่ะสร้อยฟ้าก็ทำเสน่ห์ธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันครูแจ้งเนี่ยเขาบอกว่าอีพรายกราบเถรเฒ่าเล่าคดีกระผมนี่ชื่อนาคอยู่บางพระโขนงเจ็บครรภ์วันเสาร์เข้าสี่โมงตายโหงไปทั้งกลมผมเป็นพรายเจ้าคุณถามสันฐานประมาณเด็กเป็นลูกเล็กของข้าเจ้าจะเล่าถวายมาอยู่นี่นมนานทำมานกายนี่แลคือลูกชายตายในครรภ์คือประมาณว่าผีพรายที่เรียกมาเนี่ยเป็นผีของนางนาคนะคะก็คือพูดง่ายๆสมัยนั้นเรื่องของนางนาคเนี่ยไวรัลมากถึงขนาดที่ครูเสภานี่ก็เก็บเข้าไปในเสภาขุนช้างขุนแผนเวอร์ชั่นตัวเองเลยแต่คำถามคือแล้วครูแจ้งนี่อยู่ยุคสมัยไหนใกล้สมัยนางนาคขนาดที่จะบอกว่าเป็นหลักฐานได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ไม่อีกอะเพราะว่าก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าครูแจ้งนี่เกิดสมัยไหนอะไรยังไงรู้แค่ว่าเป็นครูเสภาที่มีอายุมากแล้วแล้วก็อยู่มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะแต่ว่าก็น่าจะเป็นครูเสภาที่อยู่มานานพอสมควรเพราะว่าปรากฏชื่ออยู่ทั้งในผลงานของสุนทรภู่ทั้งของหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าครูแจ้งแต่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแต่งแค่เพราะว่ามันเป็นเรื่องไวรัลสมัยนั้นก็เลยเอาใส่เสภามาเป็นแบบว่าเกร็ดสนุกสนุกนะข้ามมาอีกทีที่มีคนเขียนถึงแม่นากพระโขนงแบบดังๆก็มีมาสมัยแบบรัชกาลที่หกแล้วอะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนิพนธ์นิทานทองอินและในนั้นก็จะมีตอนนึงเป็นเรื่องนางนากพระโขนงที่สองนะคะเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นพระราชนิพนธ์แต่งเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนเลยก็คือเอาตำนานนางนาคมาแต่ว่ามาทำให้เป็นสืบสวนสอบสวนอีกทีนึงว่านางนาคนี่มีสามีชื่อพันโชติออกมาหลอกหลอนแล้วก็จะมีตัวละครนายทองอินใช่ไหมที่ต้องมาสืบคดีก็สืบได้ว่าอะนี่ไม่ใช่นางนาคเดิมที่เคยอาละวาดสมัยรัชกาลที่สามนี่นี่เป็นนางนาคตัวใหม่เรื่องมันเฉลยเพราะว่าเหมือนสกูปี้ดูเลยคือมีคนที่เป็นลูกของพันโชติเนี่ยปลอมตัวเป็นนางนาคเพราะไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่แต่เราก็รู้ว่าเรื่องนี้เรื่องแต่งไงดังนั้นเราก็มาใช้เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ไม่ได้อีกเราก็ใช้เป็นหลักฐานได้แค่ว่าอ๋อเรื่องของนางนาคดังจริงขนาดรหกยังพระราชนิพนธ์ถึงเลยถัดจากพระราชนิพนธ์รหกไม่นานนะคะตำนานแม่นาคก็ถูกนำมาทำเป็นละครร้องเรื่องอีนากพระโขนงค่ะที่ประพันธ์โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะซึ่งในการแสดงละครครั้งนั้นเนี่ยมีคนแห่ไปดูกันเยอะมากเลยกลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากที่สุดเรื่องนึงเลยนะคะแล้วก็ในเวอร์ชันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ปรากฏชื่อของนายมากว่าเป็นสามีของนางนาคนะคะรวมถึงยังมีฉากนางนาคยื่นมือไปเก็บมะนาวแล้วก็สากกระเบือที่ใต้ถุนทำให้ทั้งพี่มากแล้วก็ฉากเก็บมะนาวเนี่ยกลายเป็นภาพจำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแปลว่าในตำนานก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะดังนั้นถ้าพูดถึงในแง่วรรณกรรมนะเราไม่มีทางรู้เลยว่านางนาคเนี่ยเป็นเรื่องที่มีจริงหรือเปล่าหรือว่าคนแค่เล่าลือกันเพราะว่าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้รู้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีหลักฐานร่วมสมัยด้วยงานเขียนที่พูดถึงนางนาคเนี่ยก็ผ่านจากสมัยของนางนาคที่เขาอ้างกันว่าเนี่ยนางนาคอยู่สมัยนี้มานานแสนนานแล้วค่ะส่วนเรื่องของที่พอจะเป็นหลักฐานได้อย่างปั้นเหน่งเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นคำบอกเล่าของคนเหมือนกันคือถ้าดูจากหนังสือของอาจารย์อเนกนาวิกมูลนะคะที่รวมเรื่องนางนาคเอาไว้ ก็บอกว่าเรื่องนี้มีที่มาจากหนังสือชีวประวัติสมเด็จพุฒาจารย์โตนะคะที่เขียนเมื่อปี สองสี่เจ็ดสาม คือมาสมัยแบบรัชกาลที่เจ็ดแล้วนะแล้วในหนังสืออ้างอิงใครเราต้องสืบย้อนไปใช่ไหมในหนังสือเล่มนี้อ้างอิงคำพูดของเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลังที่ไม่ปรากฏนามคือได้ยินมาจากใครก็ไม่รู้แต่เป็นเจ้านายวังหลังนะแล้วคนนี้ก็เล่าให้พญาทิพโกษาฟังว่าช่วงหนึ่งสมเด็จพุฒาจารย์ทำอะไรแปลกๆที่บางกอกก็คือมาปราบนางนาคนี่แหละแล้วก็ทำปั้นเหน่งขึ้นมาเอาปั้นเหน่งไปมอบให้หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันนะคะซึ่งตรงนี้เนื่องจากเป็นคำกล่าวอ้างเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงก็ทำให้คนเถียงกันยับเลยคนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าสมเด็จพุฒาจารย์เป็นพระเป็นพระผู้ใหญ่ไม่น่าจะมายุ่งกับเรื่องอะไรแบบนี้เรื่องปั้นเหน่งนี่ไม่น่าจะจริงจะไปต่อกระดงกระดูกอะไรส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าน่าจะจริงนะเนี่ยปั้นเหน่งตกทอดมาอยู่ในทายาทตระกูลนั้นตระกูลนี้ประเด็นก็คือปัจจุบันเนี้ยมีคนอ้างว่ามีปั้นเหน่งนางนาคอยู่ในครอบครองเนี่ยเกินสิบคนนะคะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนใครของจริงหรือว่าไม่มีใครของจริงเลยก็พิสูจน์ไม่ได้ไงจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ กระดูกหรืออะไรยังไงดังนั้นถ้าถามวิวนะเราจะสรุปว่านางนาคมีตัวตนอยู่จริงไหมเนี่ยตอบยากมากแล้วก็ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดให้เลยค่ะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่เลยเราก็ได้แต่สันนิษฐานว่าเรื่องที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยอาจจะจริงเพราะว่าก็คนก็สันนิษฐานกันว่าอยู่ในยุคนั้นเยอะเนื่องจากถ้าเราไปดูประวัติคลองพระโขนงคลองพระโขนงก็เพิ่งจะขุดในสมัยรัชกาลที่สามแปลว่าถ้านางนาคอยู่ติดคลองพระโขนงจริงก็น่าจะประมาณปลายปลายรสามถึงต้นรัชกาลที่สี่สิบกว่าปีอะไรช่วงนี้แหละถ้าจะมีตัวตนอยู่จริงนะส่วนเรื่องของพี่มากที่ถูกเรียกมาประจำการที่บางกอกอันนี้สันนิษฐานเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอันนี้ไม่ได้เอามาจากที่อื่นนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่มากโดนเรียกไปรบอะไรที่ไหนยังไงคือถ้าบอกว่าเป็นทหารถูกเกณฑ์ไปแบบเข้าเดือนออกเดือนก็น่าจะกลับมาทันตอนนางนาคคลอดลูกไม่น่าจะกลับมาไม่ทันถึงขนาดแบบหายไปตลอดการท้องแบบนั้นนะคะแต่ถ้าไปรบเนี่ยสมัยปลายรสามถึงต้นรสี่เนี่ยก็มีการรบดังๆอยู่ไม่กี่ศึกอะค่ะก็จะมีศึกเชียงตุงในสมัยรัชกาลที่สามซึ่งอันนั้นไม่ได้มีการเกณฑ์คนจากแถบบางกอกไปดังนั้นก็ไม่น่าใช่แต่ถ้ามาสมัยรัชกาลที่สี่ตอนต้นแบบต้นมากๆเลยเนี่ยนะคะก็จะมีการยกทัพจากกรุงเทพเนี่ยขึ้นไปทางเหนือซึ่งใช้เวลาประมาณ แปดเก้า เดือนก็น่าจะพอดีเวลากับที่นางนาคตั้งท้องคลอดจนลูกตายจนพี่มากกลับมานะคะแปลว่าถ้าให้วิวเดาในเวอร์ชันวิวเองเนี่ยวิวคิดว่าเรื่องของแม่นากพระโขนงอาจจะอยู่ต้นรัชกาลที่สี่แบบปีเดียวเลยหลังจากรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ค่ะครูแจ้เนี่ยก็น่าจะมีชื่อเสียงอยู่ประมาณสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้าก็น่าจะอยู่ในยุคเดียวกันยุคที่เรื่องของนางนาคดังค่ะแต่ที่วิวสันนิษฐานเนี่ยก็คือสันนิษฐานว่านางนาคดังในช่วงเวลานั้นหรือว่ามีเรื่องเขาเล่ากันในเวลานั้นนะก็ยังไม่สามารถฟันธงได้อยู่ดีว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะดังนั้นคลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนค่ะไม่มีคำตอบให้อีกแล้วแต่ก็น่าจะได้เกร็ดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับนางนาคไปพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนรู้ไหมว่าเรื่องของนางนาคเนี่ยดังขนาดที่ว่าคนแทบทุกระดับชั้นและทุกยุคทุกสมัยของสังคมเราอ่ะน่าจะเคยพูดถึงนางนาคกันอย่างน้อยครั้งหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่นในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามรู้ไหมว่านางนาคเคยเป็นเครื่องมือควบคุมคนด้วยนะคะเพราะว่าในสมัยจอมพลปเนี่ยเคยมีคนยกเอานางนาคมาขู่คนที่แบบวิจารณ์รัฐบาลด้วยนะคือเขาอ่ะใช้นามแฝงว่าสามัคคีชัยแล้วเขาก็เขียนข้อความขึ้นมาตีพิมพ์ประมาณว่านี่นะเรื่องราวของนางนาคคืออย่างนั้นอย่างนี้เล่าเรื่องผีเล่าจบแล้วบอกว่าเขาว่ากันว่านางนาคเนี่ยเป็นผีที่จะมานอนกับคนที่ชอบพูดอกุศลใครที่พูดอกุศลระวังไว้เถอะฉันเองเนี่ยแค่ฟังก็ เหงื่อแตกแล้วฉันจะไม่พูดอกุศลกับรัฐบาลหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีอย่างนี้ด้วยนะทุกคนเกี่ยวกับการเมืองไปอีกนะคะเพราะจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยเราอินแล้วก็สร้างซ้ำบ่อยมากงานเขียนไม่นับนะเยอะมากเยอะจนไม่รู้จะนับยังไงว่ามีกี่เวอร์ชันงานละครเนี่ยมีนางนาคเล่นไปประมาณสิบเวอร์ชันส่วนภาพยนตร์นี่ประมาณสามสิบสองเวอร์ชันนะคะจนถึงวินาทีนี้เราไม่นับหนังสั้นไม่นับคลิปในอินเทอร์เน็ตและอื่นๆน่าจะมีเป็นร้อยเป็นพันเวอร์ชันแล้วค่ะดังนั้นวันนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่พูดถึงนางนาคหรือว่าแม่นาคนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ